ไปดูภารกิจในการช่วยธรรมชาติแล้ววันนี้เห็นผลลัพธ์แล้วค่ะธรรมชาติกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนด้วยนะคะพิกัดนี้ชวนคุณผู้ชมลงใต้ค่ะคุณกนิกาแพรแก้วนักข่าวพลเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีปักหมุดภาพนี้จากอ่าวพุมเรียงนะคะ คุณผู้ชมเห็นอะไรในตะกร้าไหมคะ นั่นคือหอยชักตีนนะคะกลับมาชุกชุมอีกครั้งที่อ่าวพุมเรียงเป็นการชุกชุมของหอยชักตีนในรอบ สิบสี่ ปีจากความอุดมสมบูรณ์ของหญ้าทะเลที่กลับมาฟื้นอีกครั้งหญ้าทะเลฟื้นหอยชักตีนกลับมารายได้ของคนในชุมชนก็กลับมาด้วยค่ะ
ไม่ไม่ทนต่อการที่ว่าเราส่งไปให้แม่ค้า
นี่แหละค่ะหอยชักตีนสดๆเลยนะคะ
คืออยู่ได้ไม่นานจากสองวันจะอยู่ได้
ชาวประมงพื้นบ้านที่อ่าวพุมเรียงอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพิ่งจะจับขึ้นมาได้จากทะเลจุดนี้อยู่ห่างจากฝั่งออกไปเพียง สี่ร้อยถึงห้าร้อย เมตรเท่านั้นเองค่ะชาวบ้านเล่าว่าหอยชักตีนในจุดนี้
แต่ว่าบางทีคนเราแบบ
สามารถที่จะเก็บเกี่ยวเก็บผลผลิตแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมสองเดือนแล้วนะคะสองเดือนเต็มๆที่ทำแบบนี้ได้
อื่นให้ให้ให้หาเลยไม่ได้หาไง แต่บางคนก็เอาไป แจ้งให้ก็จะ
จับได้สูงสุดวันละหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมค่ะซึ่งหอยชักตีนที่จับได้เนี่ยจะขายส่งในราคากิโลกรัมละ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ บาทขายให้กับพ่อค้าคนกลางที่เข้ามารับซื้อแล้วเขาไปจำหน่ายต่อในพื้นที่จังหวัดกระบี่ภูเก็ตเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพราะว่าเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ
มันมันไม่ไม่ทนต่อการที่ว่าเราส่งไปให้แม่ค้า
ปกติมันเคยมีไหมคะ หอยชักตีนที่บ้านเรา
เคยเคยที่หนาอยู่ปีห้าเอ็ด แต่ว่าบางทีคุณเราแบบ มันมีอื่นให้ให้ให้หาเลยไม่ได้หาไง ธรรมดาหอยตัวนี้ยอดมันจะสูง
แต่ว่าพอพอมีเยอะเนี่ยมันก็ทำให้ราคาตกลง
ใช่เพราะว่าแม่ค้าช่วงโควิดแม่ค้ามันออกไปไม่รอดด้วยเศรษฐกิจช่วงนี้มันมันจะว่าแย่ก็ไม่เชิงอะนะ
แม้จะขายส่งได้ราคาไม่สูงมากนักนะคะแต่ความสมบูรณ์ของพื้นที่กลับมาก็ทำให้ชาวประมงพื้นบ้านและคนในชุมชนก็ยิ้มได้ค่ะสามารถจับหอยชักตีนได้มากกว่าปกติส่วนสาเหตุที่หอยชักตีนกลับมาชุกชุมในรอบ สิบสี่ ปีชาวบ้านเขาคาดการณ์ว่ามันเกิดขึ้นจากความสมบูรณ์ของหญ้าทะเลในจุดนี้ค่ะเพราะว่าช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมามีรายงานปักหมุดเข้ามาในซีไซต์บอกพบร่องรอยของพยูนเข้ามากินหญ้าทะเลบริเวณอ่าวพุมเรียงนะคะเป็นภาพความสมบูรณ์ของพื้นที่ที่สร้างรอยยิ้มให้กับคนในพื้นที่ด้วยค่ะคุณผู้ชม